ขาดหุ้น ขาดหุ้น ภาษาอังกฤษว่าอย่างนี้ค่ะ ขาดหุ้นค่ะ ต้องภาษาใต้เท่านั้นนะ ขาดหุ้นภาษาใต้หมายถึง crazy แบบไม่เต็มบาทอะไม่เต็มบาทก็คือขาดหุ้น โอเคนะคะ จะได้เข้าใจกัน ไม่ใช่หุ้นที่เป็นเงินนะคะ ไม่ใช่ออมหุ้นนะคะ หุ้นแบบนี้ไม่ควรจะออม Crazy. He's crazy. He goes bananas. อันนี้ขำมากเลยเก๋เนาะขอใช้เป็น he นะคะ โอเค Crazy. He's crazy. Bananas ก็ได้นะ He goes bananas. เก๋เนาะ He goes bananas. อันเนี้ยวิชอบอะ The lights are on, but no one is home. The lights are on, but no one is home. ก็ไฟก็เปิดอยู่นะ แต่ไม่มีใครอยู่บ้าน <laughs> แบบว่าสมองคงไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเดาเอานะ ไม่ฟังก์ชัน Out of your mind, okay, out of your mind. Are you out of your mind? Okay นะคะ Are you out of your mind? Have you gone out of your mind? Have you gone out of your mind? อยู่บ้าไปแล้วเปล่า อยู่ขาดหุ้นเปล่า กรีดอันเนี้ยอังกฤษจริตใต้ อยู่ขาดหุ้นเปล่า Go nuts นะคะ He goes nuts. He goes nuts. He goes nuts. ก็ไม่มีอย่างอื่นอีกเยอะเนาะแต่ว่าที่วิติดปากหรือที่วิได้ยินจากภาพยนตร์น่ะ เนี่ยค่ะคำพวกนี้แหละ แล้วก็ภาษากายYou out of your mind เนี่ย You out of your mind? เป็นอะไรอ่ะ บ้าแล้วเหรอ Not all there. Not all there คือไม่มาทั้งหมดอะคือไม่อยู่ที่นี่ทั้งหมด คือไม่เต็มอะถูกปะไม่เต็มก็คือ not all there. <laughs> All คือทั้งหมดก็ตัวอย่างนะคะ He is not all there. He's not all there. You know, he's not all there. Crazy. โอเคค่ะวันนี้อังกฤษจริตใต้ค่ะ ขาดหุ้น ไม่เต็ม